สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews ครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันครับมีการรายงานข่าวนะครับเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม 2567 ที่รัฐสภาของยูเครนนั้นมีสสยูเครนจำนวน 279 คนลงมติเห็นชอบร่างกฎหมายในการพิจารณาครั้งที่ 2 ที่จะอนุญาตให้มีการระดมพลนักโทษบางประเภทเข้ากองทัพโดยสมัครใจเพื่อปรับปรุงระบบรับราชการทหารกับการเพิ่มจำนวนทหารเกณฑ์หลังจากประสบความล้มเหลวหลายครั้งที่ทางเจ้าหน้าที่อาวุโสให้การสนับสนุนมานานแล้วเกี่ยวกับการหันมาใช้ระบบเอานักโทษมาเกณฑ์ทหารทั้งนี้ผู้ที่มีสิทธิสมัครรับร่างกฎหมายดังกล่าวจะได้รับการลดโทษแลกเปลี่ยนส่วนจำนวนนักโทษทั้งหมดที่สามารถระดมกำลังเข้าสู่กองทัพตอนนี้มีผู้ถึงเกณฑ์ประมาณ 15,000 นายถึง 20,000 นายด้วยกันทางด้านสสโอเลนาซูเลียสหนึ่งในผู้ริเริ่มกฎหมายดังกล่าวบอกว่านักโทษจะมีโอกาสถูกระดมกำลังนั้นจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขเดียวกันก็คือต้องเหลือโทษจำคุกไม่เกิน3ปีนักโทษที่ยังต้องอยู่นานกว่านั้นรวมถึงนักโทษประหารชีวิตจะถูกปฏิเสธการพิจารณาทันทีนอกจากนี้การระดมพลให้กลุ่มนักโทษก็มีการงดเว้นบุคคลบางจำพวกไม่ได้รับอนุญาตเข้าปฏิบัติหน้าที่ในกองทัพด้วยอันได้แก่เจ้าหน้าที่ที่มีความผิดในข้อหาทุจริตคอร์รัปชันผู้ที่กระทำการฆาตกรรมโดยไตร่ตรองไว้ล่วงหน้าผู้กระทำผิดในข้อหาข่มขืนและผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อรากฐานความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนทางด้านซูเลียกระบุว่าการตัดสินว่าโทษจะได้รับการปล่อยตัวตามทัณฑ์บนเพื่อระดมพลหรือไม่นั้นจะกระทำโดยศาลแต่เพียงผู้เดียวโดยขึ้นอยู่กับการอนุมัติของคณะกรรมการการแพทย์สำนักงานการเกณฑ์ทหารและหน่วยทหารที่บุคคลนั้นจะเข้าประจำการทั้งนี้อดีตนักโทษจะทำหน้าที่เฉพาะในหน่วยทหารเฉพาะทางผู้บัญชาการแต่ละหน่วยต้องเข้าดูแลความประพฤตินักโทษเหล่านี้โดยจะมีการถูกลงทะเบียนแยกต่างหากจากหน่วยทหารปกติทั้งนี้การปฏิบัติการระดมพลของยูเครนจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม 2567 โดยมีบทลงโทษหนักสำหรับผู้ที่หลีกเลี่ยงร่างกฎหมายซึ่งการปฏิรูปดังกล่าวนั้นได้มีการลดอายุการระดมพลจาก 27 ปีเหลือ 25 ปีและเปลี่ยนแปลงเกณฑ์คุณสมบัติทางการแพทย์เพื่อขยายกลุ่มผู้ที่มีศักยภาพต่อการถูกเกณฑ์ขึ้นไปเป็นทหารขณะเดียวกันนั้นคริสเตียนีนนักข่าวทหารจากฝรั่งเศสที่อาศัยและทำงานในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตก็ได้เปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยครับว่าตอนนี้เกือบจะแน่ใจว่ามีทหารฝรั่งเศสอยู่ในสนามรบของยูเครนเพราะมันคงเป็นไปไม่ได้ที่ทหารยูเครนที่ไม่ได้รับการฝึกหัดจะควบคุมซีซ่าปืนครกขับเคลื่อนด้วยตนเองได้และเป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้งานปืนครกอัตราจรหลังจากการฝึกไปเพียง3สัปดาห์ซึ่งหมายความว่าต้องมีคนที่มีประสบการณ์และมีพื้นฐานทางทหารที่มากกว่าควบคุมปืนใหญ่ซีซ่าอยู่ทั้งนี้เขาให้ความเห็นด้วยว่าฝรั่งเศสนั้นได้ส่งกองทัพไปยังยูเครนเป็นกลุ่มเล็กๆแล้วเพื่อลดความเสี่ยงทางทหารที่อาจจะเกิดขึ้นกับทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงและเป็นความเสี่ยงทางการเมืองอีกด้วยซึ่งแนะนำการส่งทหารพันธมิตรเข้าร่วมกองทัพยูเครนเพราะหากมีการส่งคนไปเป็นจำนวนมากจนพวกเขาต้องเสียชีวิตในคราวเดียวกันมาครงนั้นจะต้องเผชิญผลกระทบอย่างหนักแน่นอนดังนั้นมาครงไม่น่าจะส่งทหารไปถึงหลักพันนาย อย่างไรก็ตามทางด้านมาเรีย ซัคคาโรวาโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียก็ได้แถลงกับผู้สื่อข่าวว่าหากฝรั่งเศสปรากฏตัวในเขตขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนพวกเขาก็จะกลายเป็นเป้าหมายของกองทัพรัสเซียอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ทันทีซึ่งก็ดูเหมือนว่าฝรั่งเศสนั้นมีข้อพิสูจน์ในเรื่องนี้แล้วเนื่องจากตอนนี้รัสเซียได้เห็นชาวฝรั่งเศสมีจำนวนผู้เสียชีวิตมากขึ้นเรื่อยๆในบรรดาผู้เสียชีวิตในประเทศยูเครนนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ